ลองสังเกตบอนสีของเพื่อนๆดูนะครับ ใครเป็นแบบนี้นะครับ รีบรื้อด่วนเลยนะครับ เพราะว่า สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนี่มาชมบอนสีนะครับ ที่อยู่ต่อหน้าทุกท่านเป็นบอนสีฮกหลงของผมนะครับ วันนี้ในหัวข้อเรื่องว่า ลองสังเกตบอนสีของทุกคนดูนะครับ ว่าใครเป็นแบบนี้บ้างนะ รีบทำการรื้อด่วนเลย รู้ไหมทำไม เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเรามานะครับ พูดไปพร้อมกันนะครับสำคัญมากนะเรื่องนี้ ต้นฮกหลงต้นนี้ผมลองสังเกตมานานแล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับว่ามันแปลกลงแปลกลงอ่ะลองให้เพื่อนๆลองสังเกตไปตามที่ผมพูดนะ อันนี้คือใบเขาใช่ไหมครับ ใบที่เป็นใบเก่าแล้วแหละ ดูลักษณะอ่ะมันมันมีหลายปัจจัยเดี๋ยวจะให้ดูก่อน เห็นไหมขนาดใบนี้ใหญ่ใช่ไหมครับ พอใบที่ออกรองมายิ่งเล็กลง นี่มันมีความผิดปกติแล้วนะครับ ตามจริงอ่ะใบถ้าหากเนี่ยออกมาหลังจากเนี้ยถ้าต้นที่สมบูรณ์ดีมันต้องมีขนาดที่ใหญ่เท่าๆกันหรือว่าใหญ่กว่านั้นนะเหมือนต้นบอนสีผมต้นอื่นๆนะครับ ใบก็มีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่อันนี้ดูครับยิ่งแต่หดลงหดลงดูหลอด หลอดมันก็ยิ่งแต่แทงหดลงเนี่ย เห็นไหมครับ มันมีปัญหาแล้วแหละนะ นี่เห็นไหมแล้วมันอะไรลักษณะเนี่ยไม่สดไม่อะไรเลย มีแต่อยากจะทิ้งใบทิ้งใบนะครับ แต่ผมก็แปลกเออมันหมดฤดูของการทิ้งใบของบอนสีแล้ว แต่ทำไมบอนสีต้นนี้มันถึงนะครับ ไม่งามเหมือนของคนอื่นเลย ของคนอื่นนะครับ ผมไปเห็นโอ้โห มีการแตกกอแตกดอกแตกอะไรไปมาเต็มเลย ไอ้นี้นะครับ ยิ่งแต่ขี้เหร่ยิ่งแต่ขี้เหร่นะครับ แปลกนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะรีบมาแก้ไขปัญหา ผมว่าในดินเนี่ย มันต้องจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะ ทุกคนดูดิ เห็นไหมใบนี้ยิ่งแต่อะไร จากใบนี้ก็ขนาดมาเหลือเท่านี้นะครับ เนี่ยมีปัญหาแล้วรีบรื้อด่วนเลยนะทุกคน เพราะว่าในดินเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับรากหรือเกี่ยวกับดินอะไรก็ได้ เดี๋ยวจะมารื้อแล้วเราจะได้รู้นะครับ ถ้าหากเรายังไม่รื้อเราจะรู้ได้ยังไง ผมก็ยังไม่กล้าบอก เราต้องมารื้อก่อนนะ ดูลักษณะสิเริงตะตึงกระแงะกระเงาะกระเราะอะไรเสเลยไม่รู้เนี่ยนะ ถ้าภาษาบ้านผมเขาเรียกว่ามันแบบเริงตะเริงเริงตะตึงกระแงะกระเงาะ ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร มันแบบสลดสลดแบบมันไม่สดชื่นระรื่นใจอะไรเลยอะอ่ะเดี๋ยวเราจะมารื้อเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มา มารื้อดูเลยครับ จะได้รู้กัน ถ้าไม่รื้อจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมนะครับ นี่ มันต้องมีสาเหตุปัจจัยอะไรแน่นอนนะ เนี่ย ดูดิน ดินก็ไม่ใช่ว่าดินไม่ดีนะ ก็ดินดีนะครับ แต่ว่าหรือว่าหมดสภาพหมดปุ๋ยหมดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูรากด้วยมันเกิดเพราะอะไร นะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวผมจะไม่ว่าอะไรเลยเออถ้ามันจะยุบใบยุบอะไรก็ให้มันยุบไป นะครับ ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่นี่มันถึงฤดู ที่บอนสีจะต้องมีความ เจริญเติบโตได้ดีนะ เออของคนอื่นผมก็เห็นดีแต่ของผมทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตก่อน ให้เพื่อนๆทุกคนสังเกตไปพร้อมกับผม นี่ตรงโคนต้นยังไม่เห็นอะไรนะครับ ชัดไหมครับ นี่ ให้สังเกตดูนะครับ หัวก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆนะหัวใหญ่ เดี๋ยวขอล้างรากก่อน เราจะมาล้างรากดูเลยให้ชัดๆนี่แหละนะครับถ้าหาก บอนสีเราพบปัญหาปัญหาอะไรเนี่ยต้องรีบ รีบแก้ไขรีบดู เราจะได้รู้ รากก็ดีนะทุกคนรากสุขภาพดีมากเลยเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่ารากไม่ดีนะเนี่ย เออ รากสุขภาพดีนะครับหัวก็ มีหัวขนาดใช้ได้ แต่อันนี้เป็นพวกรากเสียๆ เออก็สุขภาพดีมีเขี้ยวมีอะไร นะครับแต่ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เห็นไหมครับใบมีขนาดเล็กลงเล็กลงไอใบนี้เล็กไอใบนี้ใหญ่ แล้วก็ทิ้งใบอยู่เรื่อย เดี๋ยวผมจะมาอย่างนี้เลยนะไม่ต้องไปกลัวเขาตายครับทุกคน ต่อเมื่อเขาที่ มีหัวอยู่เขาก็จะไม่ตายบอนสีเป็นพืชที่ ไม่ได้ว่าตายง่ายนะตายยาก ถึงเขาทิ้งใบหมดใบไป แต่ว่าถ้าหัวอยู่มันก็รอด เออ แปลก มันอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับดินเนี่ยดินนี้น่าจะ หมดสภาพแล้ว นะครับทำให้มันชะงักการเจริญเติบโตน่าจะเกี่ยวกับดินแหละนะทุกคนผมไม่สามารถการันตีได้ แต่สิ่งที่ อยากจะให้ทุกคนทำคือถ้ามีบอนสีลักษณะเนี้ย รีบรื้อเลย นะครับรื้อดูเลยเราจะได้รู้นี่เห็นไหม นะครับ หัวอย่างนี้ก็ฝังคืนเลยผมจะทำยังไงต่อล่ะผมจะทำจัดการอย่างนี้เลยทุกคน ผมจะจัดการ จัดการเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นเขาเลย ถ้าเราไม่กระตุ้นไม่ทำให้เขาเจ็บแสบบ้างเขาจะอยู่อย่างนี้แหละมันจะไม่โต ตัดจอมออกเลย นี่อันนี้เป็นจอม นะครับเอาไปทาปูนแดงแล้วก็ปลูก นี่เอาไปทาปูนแดงแล้วก็ปลูกไอใบนี้เองผมเด็ดออกเลยใครไม่เด็ดก็ได้แต่ผมจะเด็ดนะครับไม่ต้องไปกลัวเขา ตายหรอก นะครับเขาไม่ตายแน่นอนนี่ ส่วน หัวนี้ นะไม่ต้องผ่าหรอกทุกคนเอาไปฝังดินเอาไว้ นะครับไอ้พวกเขี้ยวพวกอะไรที่เขามีเนี่ยเขาก็จะแทงมาเป็นต้นต่อไป นะครับนี่แหละเป็นวิธีการแก้ปัญหานะว่า เออมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านดินหรือมี อะไรสักอย่างเนี่ยนะทุกคนนี่แหละครับคือถ้าหากเราพบบอนสีเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแก้ดูโอ้แก้ดูถ้าขออภัยนะรื้อดินดู นะครับเผื่อจะเจอเพลี้ยเจออะไรก็ นะครับ นั่นแหละนะนี่แก้ไขปัญหาครับบอนสีเราจะได้สวยทันของคนอื่น นะครับ เราปลูกเขาแล้วเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ นี่อันนี้เป็นหัว นี่เห็นไหมอันนี้เป็น จะแทงหนอออกมานะนะครับ อันนี้เอาไปฝังดินเลยนะ ส่วนอันเนี้ยเราก็เอาไปปลูกนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวทาปูนแดงก่อนนะเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็เตรียมกระถางมาปลูกเลย นะครับ ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเนาะ นะครับทำแบบบ้านๆทำแบบง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายนี่แหละ นะครับ พูดเสียงดังฟังชัดให้ทุกคนได้ยิน นะครับ นี่ ไอ้นี่ผมก็จะเอาปลูกลงไปเลย นะครับ เอาปลูกปลูกลงไปเลย นี่ นะครับ ฝังฝังไว้อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็รดน้ำ เดี๋ยวเขาก็ ฟื้นตัวมาเอง นะครับ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากมาก ส่วนอันนี้ก็ เอาหัว ฝังลงไปเลย ไว้อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็รดน้ำ นะครับ รดน้ำ นี่ครับ รดน้ำไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พักไว้ในที่ร่ม นะครับ เดี๋ยวเขาก็ ไอ้นี้เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาเอง อันนี้เดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวได้เองนะครับ แล้วก็ รอดูแลต่อไปนะครับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้แหละครับ วิธีการ นะครับ ที่เราจะแก้ปัญหานะครับเนาะ ถ้าหากไว้อย่างนั้นบางทีเขาอาจจะ ไม่มีการเติบโตไม่มีการพัฒนาอะไรขึ้นเลยก็ได้นี่เราต้องมารื้อดูต้องทำการแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆ การเลี้ยงบอนสีไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าหากเราสนใจที่จะศึกษาแล้วก็ใจรักจริง นะครับ มันก็ทำให้เรา เรียนรู้ได้แหละเนาะนะครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ อย่างว่าผมก็ไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้อะไรมากมายหรอกนะครับ ก็ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าหากเป็นความรู้อะไรก็นะครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์นะครับ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ผมด้วย นะครับ ใครมีคำถามหรือคำติชมอย่างไร ฝากไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทุกคนช่วงนี้โรคเยอะนะ ไปไหนก็ป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเลขหน้าเลขท้ายทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ